ป้อมพระจุลจอมเกล้า เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเอง ในคืนแรกที่ได้เข้าไปทำงานที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า จังหวัดสมุทรปราการ เป็นคืนที่ทำให้ผมเข้าใจคำว่า หน้าที่และวิญญาณได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ผมเพิ่งได้งานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกะดึกที่ป้อมพระจุลครับ ก่อนเริ่มงานคืนแรก พี่รปภรุ่นเก่าที่กำลังจะออกเวรเขาก็ตบบ่าผมเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะน้อง กลางคืนถ้าได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรแปลกๆ ก็ไม่ต้องไปทัก ไม่ต้องไปกลัว เขาแค่มาเข้าเวรของเขาเหมือนกับเรา ตอนนั้นผมก็ฟังแล้วก็ยิ้มใหญ่ๆครับ คิดว่าพี่เขาคงจะแกล้งหยอกผมตามประสาคนใหม่ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด อากาศค่อนข้างเย็น เพราะอยู่ติดทะเล ผมเริ่มเดินตรวจตราตามเส้นทางที่ไร้รับมอบหมาย บรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่มันทั้งสวยงามและน่าเกรงขามไปพร้อมๆกันครับ แสงไฟส่องไปที่ปืนเสือหมอบโบราณ กับเรือหลวงแม่กลองที่จอดสงบนิ่งอยู่ ดูมีมนต์ขลังอย่างบอกไม่ถูก ผมเดินตรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงบริเวณหลุมปืนเสือหมอบ ซึ่งเป็นปืนใหญ่สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่ใช้ต่อสู้กับเรือรบฝรั่งเศส ในเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ทันทีที่ผมเดินเข้าไปในบริเวณนั้น ลมที่เคยพัดเอื่อยๆ ก็หยุดกึก บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทจนน่าอึดอัด แล้วผมก็ได้ยิน เป็นเสียงคนเดินสวนสนามครับ เสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นดังมาเป็นจังหวะพร้อมเพรียงกัน แต่ผมมองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใครเลย ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว นึกถึงคำเตือนของพี่รปภคนนั้น เลยรีบเดินออกมาจากบริเวณนั้น กะว่าจะไปตรวจที่เรือหลวงแม่กลองต่อ แต่ขณะที่ผมกำลังจะเดินออกมานั่นเอง ผมก็ได้ยินเสียงตะโกนสั่งการที่ก้องกังวานและทนพลัง เสียงนั้นฟังดูเป็นภาษาไทยโบราณ ข้าศึกบุก ประจำที่ณบัดนี้ ขนผมลุกชันไปทั้งตัว ผมรีบหาที่หลบหลังพุ่มไม้ทันที แล้วผมก็ได้เห็นภาพที่ผมจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ตรงบริเวณหลุมปืนเสือหมอบที่เมื่อครู่ยังว่างเปล่า ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยทหารครับ เป็นร่างโปร่งแสงของทหารสยามในชุดเครื่องแบบสีขาวสมัยโบราณนับสิบนาย ทุกคนเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันและพร้อมเพรียง บ้างก็บรรจุกระสุน บ้างก็เล็งปืนใหญ่ไปทางปากอ่าวไทย ทุกคนมีสีหน้าที่เคร่งขรึมและมุ่งมั่น ไม่มีใครสนใจผมเลยแม้แต่น้อย เหมือนพวกเขากำลังอยู่ในโลกของตัวเอง ในสมรภูมิเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ผมหมอบตัวสั่นอยู่หลังพุ่มไม้ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ